ไปต่อ มีกิจกรรมอะไรก็ตาม ไปด้วยหมด มีส่วนรวมเบิด สวัสดีค่ะ กันช่องป้านาง Channel นะคะป้านาง Channel เขาโยนปูนใส่รถ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว พวกเด็กๆก็จวดเลย จวดเลย อืมอืมอืมพวกเด็กๆก็จวดเลยคนนะ คือ ซุมื้อนี้บ่ต้องไปไกลฮอดมงฮอดเมืองค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะบ่ต้องฮอดเมือง ก็ ไปละ ไปแล้วครับ
ไปไปชมวิวทุ่งนาลูก
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
โอ้โหเห็นแล้วเห็น
เมื่อคืนมวยปั้มโอ้โหโอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห
โอ้ เห็นเหรอ
อ๋อแล้ว
บ่เห็น <laughs> พอดีมีหมาตัวหนึ่งยืน
ไป ตาไม่ดีสัก
ยืนอยู่ข้างทาง
หรือว่าประเด็นแล้ว
นึกว่าไอ้หมูเห็น คือถ้าไอ้หมูเห็นเนี่ยว้าวว้าวไว้ไว้ใส่แถ อ่ะ เนี่ย อืมไปต่อ ไปต่อเลย อุ้ยเขาท่านี่ลม แต่สูงเขาสูงแห้งมันกันลมนะคะ
ลมแรงนะเมื่อวาน
ยังไม่หนาวนะแค่ เอ่อเริ่มมีลม
เดี๋ยวเธอต้องหาเสื้อ
ก็อากาศดี
หาเสื้อให้หมู
บักหมูปีนี้ต้องใส่เสื้อใส่ไงเสือตัวเก่าใส่บ่ได้เพราะโตละ
หาเสื้อให้หมูใส่ให้พวกนู้นด้วย
เออเออเออเสื้อไอ้หมูให้ เอาเสื้อหมูให้มีขาวให้หญิงเล็กเนาะ
เออเยอะ ใส่ซ้อนไปเลยสองสามตัว
เก็บ เก็บ เก็บเสื้อบักหมูไว้อยู่แต่บักหมูใส่บ่ได้แล้ว ใส่บ่ได้ละ เริ่มเย็นแล้วเออที่ เอฟ ซี แนะนำมาว่าหาผ้ารองให้น้องนก ลองละค่ะ
กัดเละหมด
กัดมุนบัด
นอกจากใส่มัดไว้อย่างเดียว
ลอง สองสามคืนแล้ว กัดมุนบัด เสือดีๆนี่แหละ เพราะกันอันตัวนี้กัดตัวนั้นตัวนั้นกัดของตัวนี้ <laughs> เสือมุนเบิด แต่เสือของบักหมูเนี่ยบ่มีทางหรอกใส่บ่ได้แล้ว ใส่ไม่ได้แล้วขนาดยังไม่ยังไม่โตเท่านี้ยังไม่อ้วนเท่านี้ เอ่อก็ยังใส่ไม่ได้ หมูใหญ่ไว้นะ อืม ตื่นเต้น ตื่นเต้น เออให้มันอันแล้วๆอย่าออกข้างนอกอย่าเบิ่งข้างนอกอะเบิ่งให้มันแล้วๆก็สั่นบ่แล้วบ่จบ หึ <laughs> มามาหลบมา
เอาหน้าโต้ลมจากกระจกเยอะๆโอ้โหหน้าโต้ลมโอ้โหรับลม
อ่ะ ดูดูดู
อย่างฟิน
ดูเบิ่งหู หู <laughs> ความสุขหลาย นะ ถนนเป็นแบบเนี้ย รับรองอัน บ่มีเรื่องที่ว่าอัน เด็กน้อยสิถูกรถตำนะคะ
โอ้โหอย่างฟิน
บ่มีแน่นอนค่ะ เราเลือกที่จะให้เขาปลอดภัย เอาปลอดภัยไว้ก่อน บรรยากาศดีค่ะบรรยากาศดี อื้อหือ มึงติละ ลมนะลม อันนี้ก็คือฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวนะคะโอ้ย แต่หญ้าก็ไม่เยอะนะ
อืม
แต่ก็ให้มันเดินใช่ไหม
อืม
ย่างออกกำลัง <laughs> เดียวหัวออกกินกันหอ
อืมฉลาด โอ้โห เรียบร้อย หากลับก็กลับทางนี้โมนะ
ไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บ่ยอมนั่งเลย บ่แม่นว่าเขานั่นอันนี้คือคือ เขาจะไม่นั่งเลย
โอ้โหอย่างฟินโอ้โห
เหยียบ
โอ้โห
เหยียบแม่แบบ เหยียบเหมือนฉันไม่มีชีวิตจิตใจนะไอ้หมูแกเหยียบฉัน
ยังขาไงให้มันให้มัน สุด
อ๋อ ไงแม่อุ้มน้องไว้อยู่เนี่ย
สุดในการยืน
แม่อุ้มน้องไว้อยู่เนี่ย น้อง ยืนดีๆ อ่า อันยศว่าอันสองมาตรฐานยศว่าลำเอียง แต่ลำเอียง เอฟ ซี หลายๆท่านก็รู้รู้อยู่ค่ะเข้าใจอยู่ว่า บักหมูนะมันบ่แข็งแรง หมูน้อยไม่แข็งแรงค่ะหมูน้อย มีเชื้อพยาธิในเม็ดเลือด มีอยู่แล้วก็ถ้าร่างกาย เอ่อ ร่างกายไม่แข็งแรง มันก็สามารถเป็นได้ อันนี้เราก็ดูแลมาแบบนี้เนาะ
อืม
ก็โอเคอยู่นะ
อ้าวหลังบ้านลุงจูนี่เลยมา
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหว ไอ้หมูตดบ่อยละ
อืม
ไปหาเห็ดทุลาก่อนหมู แป๊บหนึ่งไปไป ไปไปหาเข้าห้องน้ำ ตดดูแห้งเหม็นแห้ง มึงมึง มึง
ตอบ
ลงมาลงมา ลงมา
อ่าหมูทำธุระอยู่นะครับ เอาละครับงานนี้ <laughs> หมู เอาละ พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับได้เห็นกองฟางโอ้โหงานเข้าแล้วครับทีนี้ปะเนา <laughs> โอ้โห จวดเลยครับงานนี้จวดจวด
วิ่งสนุกใหญ่เลย
เอาแล้วครับงานนี้จวด เสร็จหมู
อื้ออื้อก่อนลูก
ไปแล้วไป เอาแล้วครับ เอาเอาลุงเดียวว่าไม่ได้อือดีแน่เอา <laughs> งานเข้ากับปะดัก แม่หมูงานเข้า <laughs> เออจะเออ โอ้ยตายอากาศก็ร้อนไปไปกลับบ้านนะงั้นไป โอ้ย โอ้โหเจอทำเลนะครับโอ้โหเจอทำเลทองของเฮียหมู เจอทำเลทองแล้วเฮียหมู
แล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยค่ะเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วได้กลับบ้านกัน
ไม่ไหวไม่ไหว หมูเจอทำเลทอง
เอ่อฝากติดตามช่องป้านางค่ะป้านาง Channel นะคะลุงเดีย Channel ป้าวัน Channel แล้วก็บ่าวโทนด้วยนะคะ แล้วก็ ทาง Facebook นะคะ
นี
เอ่อ่ ป้านาง Channel ค่ะ Facebook นะคะ เข้าไปติดตามให้น้ำด้วยค่ะเด้อเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เอ่อพูดคุยทักทายกันได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้เบิ่งโฆษณาให้น้ำแน่ สวัสดีค่ะ